สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ สี่ King New Thing เซิร์ฟ MOD นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ แค่เข้าไปสมัครตัวเกมและไปกดรับ whitelist เองได้ใน Discord เลยนะครับ เล่นง่ายๆเลยนะสำหรับเซิร์ฟนี้เล่นผ่าน launcher ทั้ง พี ซี กับมือถือด้วยนะครับ และตอนนี้ทางเซิร์ฟอัปเดตของเพียบเลยนะครับเซิร์ฟ MOD นะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูโต๊ะ craft กันก่อนละกันนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับโต๊ะ craft ครับ craft เกราะได้นะครับ แล้วก็มีบัตรชั้นปีนะครับ บัตรชั้นปีนี้มีถึงปีที่ห้าเลยนะครับ ส่วนเกราะนี้มีแถมให้เลยนะครับ ตอนที่เราเข้ามาเนาะไปกดรับของขวัญเด็กใหม่นะครับ แล้วก็จะมีไม้เบสด้วยนะครับ ไม้เบสก็มีสีด้วยนะครับเท่ๆนะ มีถึงบวกห้าเลยนะครับ มันก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาของมา craft เนาะ ส่วนมีดก็เหมือนกันนะครับ นี่มีถึงห้าระดับเลยนะครับ ตีบวกห้าครับ นี่อย่างกับการ์ดฟีฟ่านะครับทุกคนนะ นี่ลองมาเล่นกันครับสำหรับเซิร์ฟนี้ และตัวเกมครับ ตอนที่เราเข้ามานะอย่าลืมกดรับของขวัญเด็กใหม่ด้วยนะครับ จะมีจุดสุ่มโรงเรียนกับรับของเด็กใหม่เนาะสำหรับการเปิดกระเป๋าในเซิร์ฟนี้ให้เรากดไปที่ เอฟ สอง นะครับ นี่ก็จะมีของมาให้เยอะเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีกาชาให้ด้วยสองลูกนะครับ จะมีกาชารถกับกาชาอาวุธนะครับ เดี๋ยวผมก็ลองสุ่มดูนะ ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เมื่อกี้ได้ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อย ไปนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกาชาอาวุธนะครับ ก็จะมีสนับกับไม้เท้านะครับ แล้วแต่ดวงเนาะ อืม ถ้าเราได้มาแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่มีเกราะให้ด้วยครับทุกคนนะ นี่เท่ๆเลยแบบนี้เลย แล้วก็ในเซิร์ฟนี้อัปเดตกิจกรรมใหม่ล่าสุดมานะครับ ก็คือกิจกรรมคิวนะครับ นี่ killing ครับทุกคนเอ๋ย เป็นการคิวได้เยอะที่สุดก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ นี่สมมติว่าแอดมินตั้งเวลาให้เราประมาณสักสิบสองนาทีนะ ถ้าใครฆ่าเยอะสุดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลไปนะครับ และตีใครก็ได้นะครับ นี่เป็นแก๊งเดียวกันก็ได้นะ หรือว่าแก๊งอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีคิวบอกขึ้นมาที่ขวามือนะครับ ว่าตอนนี้ใครคิวเยอะสุดอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับ นี่ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับ มันๆนะสำหรับกิจกรรมนี้ และในเซิร์ฟนี้จะมีแร่พิเศษด้วยนะครับ จะเป็นแร่กลางเมืองนะครับ ก็จะมีแจ้งอยู่เนาะ ถ้าแร่นี้ drop นะครับ มันจะเป็นการ drop นะครับ เป็นแร่หายากของเซิร์ฟนี้นะครับ มันจะ drop ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมง drop ทีหนึ่งนะครับ นี่ และแร่พวกนี้ครับ มันก็จะสุ่มด้วยนะ จะมีสามแร่นะครับ ทุกคนนะ ในการเก็บนะครับ แล้วก็ต้องมาแย่งกับเพื่อนนะครับ ในการเก็บนะ ไอ้แร่พวกนี้ครับ ก็เอาไป craft อาวุธได้นะครับ นี่เลย <laughs> แต่ถ้าเรามานะครับ ก็อาจจะโดนตรีนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ เพราะว่าแก๊งไหนก็ไม่รู้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ แรกๆนะก็เก็บกันดีนะครับ แต่ถ้าคนเยอะแล้วนะครับ เราอาจจะถูกทำร้ายได้ทุกคนนะ นี่ต้องหาเพื่อนมาเยอะๆนะครับ นี่เลยตอนนี้ก็แย่งกันแล้วนะครับ เพราะว่าแร่เริ่มหมดแล้วนี่ครับ นี่เลย โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูดิ คนอย่างเยอะเลยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้นะครับ อ้าวตายแล้วว่ะ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ครับคนเยอะจัดเลยนะครับนี่เล่นไม่เหงาแน่นอนนะเข้ามาเล่นกันนะครับ และในเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมด้วยนะครับเป็นกิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ต่างๆนะครับจัดเรื่อยๆจัดทุกวันด้วยนะครับก็จะเป็น กิจกรรมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรม War Time นะครับก็คือถ้าแก๊งไหนหรือว่าโรงเรียนไหนเนาะฆ่าได้เยอะสุดนะครับก็รับรางวัลไปนะครับก็มีเวลาให้ประมาณสักสิบห้านาทีเนี่ยนะมันก็นับไปเรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะถ้าโรงเรียนไหนนะครับฆ่าได้เยอะสุดนะแต้มก็จะเยอะเนาะเราก็ต้องช่วยเพื่อนด้วยนะครับถ้าสมมติว่า โรงเรียนไหนในการเรียกว่านะแบบว่าได้เยอะสุดเนาะก็จะได้รับรางวัลไปนะครับส่วนการรับรางวัลนะครับก็จะได้ยกโรงเรียนเลยนะครับทุกคนนะแอดมินก็จะแอดตามระบบเลยนะครับนี่เฟี้ยวปะล่ะนี่ระบบนี้นะครับผมชอบมากนะก็คือร่วมมือกันนะครับสังเกตดูนะเลขตอนนี้กำลังขึ้นแล้วนะ ต่อไปครับเป็นกิจกรรม เอ บี ซี นะครับถ้ามีวงดำๆขึ้นมาในแมปนะครับแล้วก็ไปจุดนั้นได้เลยนะครับก็จะเป็นเหมือนการยึดธงแหละนะอืมจะเป็นประมาณนั้นนะครับจะเป็นการยึดฐานนะนี่ถ้าโรงเรียนไหนยึดได้นะครับตัว เอ บี ซี ตัวนั้นนะมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีของโรงเรียนนั้นนั่นเองครับนี่พอหมดเวลาแล้วโรงเรียนไหนยึดได้เยอะสุดนะครับก็จะได้รับรางวัลไปยกโรงเรียนเหมือนกันนะครับนี่ และในเซิร์ฟนี้นะจะพิเศษหน่อยนะครับจะมีผ้าคลุม วี ไอ พี ให้ถ้าใครเติม วี ไอ พี ในเซิร์ฟนี้นะครับนี่ วี ไอ พี ก็มีสิทธิพิเศษนะครับนี่เรียกรถได้ทุกที่อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะนี่ลองดูนะเซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดาครับนี่เอาไอคนเมื่อกี้ตายไปแล้ว เท่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ วี ไอ พี นะนี่ก็ไม่เหมือนคนอื่นนะอืมเฟี้ยวดีต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูชุดของโรงเรียนต่างๆนะเพราะว่าตอนนี้เราจัดกิจกรรม AirDrop อยู่นะครับนี่กำลังรอเนาะรอเวลาอยู่นั่นเองครับนี่ถ้าเป็นเสื้อสีแดงนะครับก็จะเป็นโรงเรียนบูรณพลนะเทพอ่ะอืมผมชอบตรงเกาะว่ะ ถ้าโรงเรียนไหนมันใส่เกาะไหนนะสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นเลยนะครับนี่ยืนจ้องหน้าครับ <laughs> ก็คือตอนนี้ AirDrop นะคนเยอะจัดเลยนะครับนี่กำลังรอคนเนาะแล้วก็รอเวลาด้วยนะครับ นี่เลยอ่าต่อไปครับทุกคน เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าเวลาหิวโรงเรียนกนกนะโรงเรียนนี้นี่เลยอันนี้คนยังมามาไม่ครบนะ <laughs> คนมามามาไม่ครบอะไรเมื่อกี้ นี่เลย อันนี้เป็นชุดของกนกนะทุกคนนะ นี่ก็เท่ดีนะสีน้ำเงินนะครับต่อไปครับเป็น โรงเรียนสีดำนะครับประชาชื่นครับโอ้โหประชาชื่นมาครบเลยทีเดียวเชียวดูดิ คนอย่างเยอะอือหือ โรงเรียนนี้น่าจะม้ามืดนะครับในการชิง AirDrop ในครั้งนี้ อันนี้ขอวิ่งเข้าไปดูพวกพี่เขานะครับอืมแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งนะก็จะเป็นโรงเรียนสีเทานะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนอินทระที่ผมอยู่นี่เองครับ ชุดช็อปก็จะเป็นสีเทานะครับ โอ้โหดูดิ คนอย่างเยอะเลยครับตอนนี้มายืนจ้องหน้ากันอยู่นะเนี่ย และพอกิจกรรมเริ่มขึ้นนะครับ ก็จะมันแบบนี้แหละนะ นี่ ก็คือในเซิร์ฟนี้ครับ ถ้าเราตายเราก็ให้เพื่อนชุบได้นะครับ นี่ก็ตีกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่กิจกรรมนี้บอกเลยว่าโคตรมันนะครับ เพราะว่าถ้าชนะนะครับ เราก็จะได้ของยกโรงเรียนนะครับ สังเกตดูนะแต่ละกิจกรรมนะครับทำให้คนในโรงเรียนสามัคคีกันนั่นเองครับ นี่ลองมาเล่นดูนะเซิร์ฟนี้เล่นฟรีด้วย